สวัสดีครับผม JSRMS นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแจ้งคลิปติดลิขสิทธิ์อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นการนะครับ ติดลิขสิทธิ์ ซึ่งช่องนะครับก็ไม่ดังมาแจ้งลิขสิทธิ์ของผม นะครับ ก็คือผมถามว่าจะพูดว่าไม่ดังก็ ไม่แปลกเหมือนกลั่นแกล้งครับ เหมือนกลั่นแกล้ง อาจจะมีเสียงนกนะครับ แกแต่แต้แวดนะครับ ก็ <laughs> ผมไล่มันอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไร เสียงก็อาจจะเสียงรบกวนนิดหนึ่งนะครับ ก็มันคือการกลั่นแกล้ง สำหรับช่องที่เหนือกว่าผม ผมเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่า จะโดนลิขสิทธิ์ เพราะว่าตอนแรกๆที่ผมลงคลิปนี้นะครับ มันไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับจำไว้เลยครับไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ แล้วก็สร้างรายได้ก็คือขึ้นเขียวนะครับ ผมก็กลับเข้าไปดูนะครับ ทาง YouTube เขาแจ้งมาว่า โดนลิขสิทธิ์ก็คือโดยไอช่องเนี้ย ผมจะขึ้นช่องให้นะครับมันอ้างลิขสิทธิ์นะครับ ว่าผมติดลิขสิทธิ์มันนะครับ ผมเลยนะครับ ผมก็เลยแก้แค้น ผมเลยแก้แค้นครับ ก็คือมันมีเนื้อหาที่บางอันครับที่เป็นแบบว่า ทางเพศอ่ะก็คือมันขึ้นหน้าปกเห็นหน้าอกของผู้หญิงนะครับ ผมก็เลยรายงานไปนะครับ เป็นแบบว่าเนื้อหาทางเพศนะครับ เพราะว่า มันโชว์หน้าอกขนาดนั้นอ่ะ ผมก็เลยแบบว่าเข้าไป รายงานเหมือนกันนะครับ คือแก้เผ็ด เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม ตอนแรกๆนะครับ ผมก็บอกเอ้ยทำไมติดทำไมคลิปกูติดลิขสิทธิ์วะแล้วหลายหลายคลิปครับที่ยังมันเป็นขึ้นเขียวครับ แล้วมันติดลิขสิทธิ์ ที่ผมลบไปนะครับไอคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปตูดรถกระดาษเอ่ยนะครับ อันนั้นก็โดนลิขสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ผมตอนนั้นผมไม่สนใจว่ามันติดลิขสิทธิ์ติดยังไง แล้วผมก็ลบไป แต่ว่ามันหลายครั้งมาก ผมก็เลยแบบ สงสัยไง ผมเลยทำการนะครับ รายงานไปทำรายงานเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่มีลิขสิทธิ์อะไรของผมนะครับ ผมก็เลยแบบว่า มันละเมิดลิขสิทธิ์ได้ด้วย ผมยังงงว่าเออ ไอ้แค่รายงานแค่อันเดียวนะ แล้วละเมิดลิขสิทธิ์ได้ด้วยเหรอ ผมไปดูไล่คลิปดูมันว่า มันไม่ได้ มีเพลงเลยครับ ที่ติดลิขสิทธิ์ผมไม่รู้ว่าอ้าวเฮีย ติดลิขสิทธิ์ได้ด้วยเหรอ แจ้งว่าละเมิดลิขสิทธิ์ของฉัน มันจะมีอยู่นะครับ ผมขึ้นมาครับ มันจะมีหลายอันเลยหลาย list เลย หลาย list เลยครับ ผมจะขึ้นมานะครับ หลาย list เลยครับ มันมีหลายอันครับที่ ต้องแจ้งนะครับว่า เนื้อหาเนี่ยมันเป็นอะไรติดลิขสิทธิ์ใครนะครับหรือไม่ก็ มันอ้างครับว่าผมติดลิขสิทธิ์มันอ้างนะมันอ้างว่าติดลิขสิทธิ์ ของมันคือรายงานลิขสิทธิ์ของมันเองอะแหละ แล้วผมก็เอ๊ะ เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ คือมึงรังแกกูอย่างเงี้ยเลยอะ เอางี้เลยดิ เอาอย่างนี้เลยเหรอ ผมเลยแบบว่าเฮ้ย มัน คือทำไมไม่แจ้งต้องนาน แล้วผมเคืองเพราะว่า ไอ้คลิปนั้นน่ะมันมีคนดู 16,000 16,000 ผมเลยโมโหไงครับว่าเฮ้ยทำไมเอ้ยรายได้ผมทำไมมันตกยังไงก็ไม่รู้อ่ะผมก็เลยแบบอ้าวมันเป็นอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยครับทาง YouTube เพิ่งมาแจ้งว่า คลิปคุณน่ะ ละเมิดลิขสิทธิ์ คนที่อ้างลิขสิทธิ์ เป็นไอหานี่ ผมก็เลย search เข้าไปดูนะครับ YouTube เลยนะครับคนติดตาม 14,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ 14,000 กูหน่อยๆเนี่ยแหละ แล้วโหคือผมโมโหมากครับผมเลยนะครับแจ้งคลิปนี้นะครับว่าผมอาจจะลบคลิปนั้นนะครับแล้วผม ก็คือทำเนี่ยผมไม่รู้ว่าคนเขาจะไปดูเขาจะมาดูผมอีกเปล่าไอ้คลิปนั้นนะครับเพราะว่า ขายของขายอะไรเงี้ย มัน คือ มันเป็นความทรงจำของผมครับก็คือคลิปทุกคลิปนะครับเป็นความทรงจำผมผมไม่อยากลบ ผมไม่อยากลบด้วยซ้ำมันติดลิขสิทธิ์ ผมก็ต้องลบเพราะว่ามันแจ้งลิขสิทธิ์มาหาผมแล้วก็คลิปนั้นอ่ะมันขึ้นแดงไปแล้วผมแก้ไขไม่ได้ผมไม่มีคอมพิวเตอร์ นะครับ ร้านคอมร้านอะไรผมก็เสี่ยงที่จะไปเอารหัสผมมาไปใส่แล้วก็ลบมันต้องลบไอ้นี่อีกก็คือมันยุ่งยากครับคือมันต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงอ่ะ ถามว่ามันแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงครับแต่ว่า มันก็ ถ้าเราไป5ชั่วโมงมันก็50 บาทแล้วใช่ไหมครับผมว่าประมาณ2ชั่วโมงถ้าตัดแก้ตัดอะไรเงี้ยผมยอมรับเลยผมตัดไม่เป็นนะครับตัดแก้ผมเคยเอามาตัดด้วย นะครับในคอมมีครับที่บ้านแต่ว่าเสีย เป็นของพี่ชายผมก็ไม่อยากจะยุ่งเท่าไหร่นะครับ ที่ผมมาอัดคลิปนี้ก็คือว่าผมอาจจะลบคลิปอันนั้นนะครับ ต้องลบคลิปอันนั้นอ่ะไม่ถ้าไม่ลบเนี่ย มันก็ยังติด ลิขสิทธิ์อยู่อย่างนั้นแล้วช่องผมก็ไม่ได้รายได้นะครับผมก็ได้รายได้มันนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เยอะแต่ว่ายังไม่ถึงหลักพันเลยยังเป็นหลักร้อยอยู่ ผมก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมรายได้ผมมันตกฮวบๆยังไงวะผมก็ยังงงๆอยู่อ่ะ และผมอ่ะ ก็ต้องลบจำเป็นต้องลบครับ เพราะว่ามันขึ้นแดงแล้ว ถ้าขึ้นเหลืองเนี่ยผมยังพอแบบว่ามันพอได้รายได้อยู่แต่ว่า มันแดงเลยมันลิขสิทธิ์เลยครับแล้วทำไม ไม่รายงานตั้งแต่ตอนที่คลิป ยังไม่ถึงหลักหมื่น ผมถามตรงนี้ครับ ผมถามไอ้ห่านั้นด้วย ผมไม่รู้ว่า คนต้องแปลให้ผมอะ <laughs> ผมก็พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะครับ ไม่เก่งเลยก็ไม่เก่งดีกว่า ไม่เก่งนะครับ คือผมอยากจะฝากไปถึงมันเลยด้วยซ้ำว่า มึงทำอย่างนี้ทำไม มึงรายงานของคลิปกูทำไม มึงเกลียดคนไทยใช่ไหม ถามจริงนะครับ คือ แจ้งลิขสิทธิ์ มันรายงานได้ ทำไมมันต้องรายงานกู กูผิดอะไร และทำไมถึงบอกว่าทำไมไม่รายงานตั้งแต่ตอนนั้น ตอนที่คลิปอะยังไม่ถึงหลักหมื่น ยังไม่ถึงหลักประมาณหลักพัน ผมก็ยังไม่แบบว่า ผมก็ยังไม่เสียดาย แต่ว่าคนดูเยอะเขาถามว่าคลิปนั้นหายไปไหน คลิปนั้นหายไปไหนพี่ มันมีแบบเนี้ยครับ คือทำไมไม่ลบตั้งแต่ ทำไมมึงไม่ติดตั้งแต่ตอนนั้นอะ ฮะ แจ้งลิขสิทธิ์อะ ตั้งแต่ตอนนั้นอะ ทำไมถึงเพิ่งมา รายงานว่าแม่งติดลิขสิทธิ์อะ เพื่ออะไรวะ ผมถามจริงเหอะ แล้วคลิปนั้นมันไม่ใช่แบบน้อยๆ 16,000 16,000 วิวอะ ถึงคนบอกว่าโอ้มันน้อย แต่สำหรับผมไม่น้อย ยอดวิวเดียวอะ ผมก็ว่าไม่น้อยแล้ว ยอดวิวเนี่ยต่อ1วิวเนี่ย คนเขาดูผมเนี่ย1วิวอะมันมีค่า แสดงว่าคนเขาสนใจ แต่ถ้าไม่มียอดวิวเลยเงี้ย ผมก็น่าคิดว่าเออว่ะ ทำทำไมวะ แค่1คนก็คือมียอดวิว ถูกต้องไหมครับ1คน แม้แต่10คน20คนก็คือยอดวิว ไม่แบบโอ้โห20วิวเองเหรอ20วิวไอ้เหี้ย100วิวเองเหรอ ไม่ใช่ อย่าไปคิดแบบนั้น คือคนทำคลิปตั้งแต่แรกๆอ่ะ เขาจะรู้ดีว่า ถ้าห้ามเหยียดหยามคนที่มียอดวิวต่ำ เพราะว่าเขาก็ทำเขาก็พยายาม นะครับ ผมเนี่ยช่องรถกระดาษเนี่ยไม่ใช่ช่องแรกของผม ผมพูดตรงนี้ไม่ได้ช่องแรกของผม นะครับผมทำ YouTube เนี่ยช่องนี้ไม่ใช่ช่องแรกของผมเลย นะครับมีหลายช่องนะครับที่ผมทำไปแล้วก็ร้องเพลงมันไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีคน ร้องเพลงเยอะแยะเต็มไปหมดเลยในบ้านใน ตัวเมืองเกินเมือง แล้วผมก็มองรถกระดาษผมเนี่ยว่าเอ้ยมันมีแบบ เฮ้ยมันน่าจะได้นะ 1,000 ซับผมเนี่ย ผมไม่ได้โปรโมทผมไม่ได้แบบ ไอ้นี่เลยเขาต้องสนใจจริงๆเขาถึงมาซับผม ต้องขอบคุณมากๆนะครับคนที่ติดตามผมก็ติดตามต่อไปนะครับให้กำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับที่ติดลิขสิทธิ์แบบนี้ครับไอ้หรั่งนะครับไอ้หรั่งเนี่ยไอ้ฝรั่งเนี่ยไม่ใช่หรั่ง <laughs> ไม่ใช่แบบเซียนหรั่งนะไม่ใช่คือไอ้ฝรั่งไอ้ ผมอยากจะด่ามันจริงๆนะว่า แม่งรายงานตอนที่ ยอดวิวกูสูงไปแล้วอะ แล้วมึงเพิ่งรายงานอะ เพื่ออะไรวะถามจริงเหอะนะ ผมท้อไหมแต่ผมไม่ถอยผมก็จะทำต่อไปนะครับ YouTube เนี่ยผมจะทำต่อไป ไม่ว่าจะมีคนดูหรือให้กำลังไม่ให้กำลังใจหรือจะโดนด่าทออะไรก็ตามผมก็จะทำต่อไปเพราะว่าผม ได้เข้ามาแล้ว แล้วน้องเขาสนใจมากคือว่าที่น้องเขาบอกว่าสอนหน่อยสอนหน่อยเนี่ยมันมีหลายคนมากนะครับผมก็ทยอยเนี่ย list เอาไว้ครับว่าไออันเนี้ย สอนไม่สอนสอนไม่สอนเพราะว่าผมก็ทำงานอยู่นะครับถ้าผมทำเนี่ยมันจะเหนื่อยต่อคลิปด้วยนะครับผมก็เลยลองผมก็เลยแบบว่า ทำแบบ คือเขาเรียกว่า ทำแบบว่าเอาคลิปง่ายๆไปก่อนนะครับผมต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับคลิปที่แบบไอ้นี่มานะครับเพราะว่ามันการถ่ายคลิปมันค่อนข้างนานแล้วก็ตัดคลิปด้วยนะครับ ผมถ่ายคลิปเอาไว้นะครับผมก็เลยแบบว่าถ่ายคลิปไว้หลังๆครับมันก็เลยแบบว่าสบายไปเปราะหนึ่งแต่ว่ามันก็ใกล้หมดแล้วเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ถ่ายเพราะว่า โรงเรียนเปิดเทอมแล้วตอนนี้แล้วก็วันนี้วันหยุดนะครับของนักเรียนนะครับ นั่นแหละ ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า ผมต้องลบลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์อันนี้ คือ ถ้าผมไม่ลบอ่ะ มันจะมีผลต่อ อันหลังไง มันลิขสิทธิ์แล้วช่องผมจะโดนกดเอาไว้ แล้ว มันหลายอย่างครับในการติดลิขสิทธิ์หรือติดแดงอะไรเงี้ยถ้าติดแดงเยอะๆในช่องจะบินนะครับต้องระวังนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับช่องจะบินเอานะครับก็ผมพยายามที่ต้องลบครับถ้าไม่ลบโดยช่องผมบินนะหรือห้องผมไปเลยนะครับก็ต้องลบนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับคนที่ ดูคลิปผมนะครับแล้วสนใจแล้วก็ไอเนี้ยครับก็ ติดตามกันต่อไปนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับก็ ถ้าใครชอบนะครับหรือชอบช่องผมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ